คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาถึงแคมป์เรือรับรองม่วงน้อยท่าหลวงจังหวัดสระบุรีของ เอส ซี จี แล้วนั้นนะครับแยกย้ายกันไปเข้าห้องพักของแต่ละคนก็ได้เวลาที่จะมารับประทานอาหารนะครับต้องบอกเลยละครับว่าที่เรือรับรองม่วงน้อยเนี่ยขึ้นชื่อมากๆเรื่องความอร่อยอร่อยของอาหารนะครับแล้วก็พี่ๆพนักงานที่นี่ดูแลนักเตะกิเลนผยองของเราดีมากๆเลยละครับแหมเมืองทองทีวีของเราเองรู้ว่าจะเดินทางมาเก็บตัวที่สระบุรีกับเรือรับรองม่วงน้อยเนี่ยไม่ทานข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับแหมที่นี่อร่อยจริงๆฮะอดท้องรอไว้สำหรับกินมื้อเที่ยงที่จังหวัดสระบุรีจะดีกว่านะครับและนี่คือภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราที่เดินทางมาถึงเหนื่อยนิดๆหน่อยๆแหละครับแต่ว่าได้เจออาหารอร่อยๆพวกเขาก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะครับ
ร้อยใจล้านพลัง จะเหนื่อยจะล้าจะล้มจะทน ไว้ จดจำไว้ในใจเรื่อยมา เก็บความผิดหวังและลืมมันไป ในวันนี้พวกเราจะร่วมใจ พร้อมกันอีกครั้งแพ้ชนะแค่เกมการแข่งขัน รวมพลังกันเชียร์ รวมกันเชียร์ Here we go เรามาเชียร์ เมืองทองยูไนเต็ด ล้มแล้วลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้ง รวมพลังมาเชียร์ รวมกันเชียร์ Here we go เรามาเชียร์
ก็ไม่เอาเพลงสักทีอ่ะ
พี่ชายของผมเอง
ไม่กล้าทำน้อง
น้องผมนี่ยิงตลอด
แต่ร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
หน้าตาไม่ได้ดูซีรีส์จุ๊กกิ๊ก
มึงดูไหมเจ
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้
ดูจริงไหมไม่ดู
เนี่ย
อ๋อ
ไม่เห็นหล่อ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่เห็นหล่อเลย
สู้เจจุกิไม่ได้หรอกเจจุกิเราไปเยอะ
บนหนทางยาวไกล จะเลวจะร้ายจะแรงสักเพียงใด พวกเราพร้อมจะลุยข้ามไป อาจจะมีท้อมีแท้บางที ต่อจากวันนี้พวกเราจะก้าวไป ดังที่ใจฝัน ล้มแล้วลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้ง รวมพลังมาเชียร์ โอ้โห โอ้โห รวมกันเชียร์ Here we go โอ้โห โอ้โห เรามาเชียร์ Muangthong United